สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับผมเติร์ดนะครับจากเพจอยากไปก็ไปครับผม หลังจากที่เราทำ Room Makeover ทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไป Room Tour กัน แต่ว่าสภาพห้องตอนนี้ก็คือเยินมากๆเลยทุกคน หัวเตียงก็ยังมีความระเกะระกะไฟหลังจากทำงานเสร็จเสื้อผ้าก็ยังอยู่ตรงนี้ครับ ของใดๆ และที่สำคัญที่สุดคือไม่ค่อยได้กลับบ้านนานทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าแบบฝุ่นอะไรมันเยอะไปหมดนะ เสียงก็จะเปลี่ยนหน่อย เนื่องจากความภูมิแพ้นะทุกคน เราไปทำความสะอาดกันเถอะ ไปเริ่ม Big Cleaning Day กันครับทุกคน ทุกคนครับหลังจากที่เราเก็บของในทุกส่วนของห้องของผมให้มันไม่รกแล้วนะครับ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวใหม่ เราจะไปทำความสะอาดกันแล้ว โดยปกติผมนะครับจะทำความสะอาดเริ่มตั้งแต่ผ้าม่านโต๊ะตู้เตียงแล้วก็ลงมาที่พื้นนะครับ และวันนี้ผมมีตัวช่วยนะครับ ก็คือเครื่องดูดฝุ่น Philips SpeedPro Aqua รุ่น FC6728 ครับทุกคน ซึ่งเครื่องนี้มันมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่า
เป็น 2 in 1 ครับทุกคน
มีหัวมาให้เปลี่ยนถึง 3 หัวครับ สามารถทำได้ตั้งแต่การดูดฝุ่น การถูพื้น และรวมไปถึงการที่เป็น handheld ในการที่จะไปดูดฝุ่นในพื้นที่ต่างๆ อื่นๆนะครับ เช่นโซฟา เตียงหรือแม้แต่ผ้าม่านครับผม เรามาเริ่มทำความสะอาดผ้าม่านกันดีกว่าครับ อันนี้ผมใช้หัวแปรงแบบยาวนะครับ เพราะว่าจะได้ดูดฝุ่นที่สูงๆได้ และด้วยมอเตอร์ 800 ลิตรต่อนาที มอเตอร์ Power Blade ได้ออกแบบเพิ่มแรงลมความเร็วสูง ที่ทำให้พลังดูดแรงและสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาเรามาทำความสะอาดพวก ตู้ต่างๆกันดีกว่าครับ ต่อไปมาต่อกันที่เตียงครับ และแผ่นกรองของเครื่องดูดฝุ่นนี้สามารถล้างทำความสะอาดได้ เพื่อสร้างแรงลมความเร็วสูงได้อย่างยาวนาน ส่วนสุดท้ายครับทุกคนก็คือส่วนพื้นก็ยังอยู่กับนี่เลยน้อง Philips ครับ Speed Pro Aqua นะครับก็คือเป็นรุ่น FC 6728 ครับ จุดเด่นของเขาสำหรับพื้นเลยเนี่ยก็คือสามารถทั้งดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นได้ในเวลาเดียวกัน โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาครับ
ส่วนหัวดูดดูดได้ 180 องศา ดูดได้ 3 ด้านพร้อมๆกัน ทั้งด้านหน้าและด้านข้างซ้ายขวาครับ
และช่วงตอนดูดแห้งครับ ยังมีไฟ LED เพื่อช่วยให้เห็นฝุ่นและสิ่งสกปรกที่ตาเปล่ามองไม่เห็นทำให้ห้องเราสะอาดมากยิ่งขึ้นครับ และมีแผ่นยางซิกแซกใต้หัวดูดครับ เพื่อช่วยทำให้เราสามารถดูดอนุภาคขนาดใหญ่ได้ง่ายในคราเดียว มาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ ที่เขาให้มาถึง 2 ผืนทุกคน ผ้าไมโครไฟเบอร์อันเนี้ยจะช่วยยับยั้งครับแบคทีเรียได้ถึง 99% เลย แม้จะเติมด้วยน้ำเปล่าเฉยๆครับทุกคน และการเติมแท้งน้ำใน 1 ครั้งครับ สามารถทำความสะอาดถูพื้นเนี่ยได้ถึง 60 ตารางเมตรครับ ที่สำคัญในแท้งน้ำสามารถใส่น้ำยาทำความสะอาดได้ครับ และรุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Power Cyclone 7 ครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีเฉพาะใน Philips เท่านั้นนะครับ ซึ่งนวัตกรรมนี้จะช่วยในการแยกฝุ่นออกจากอากาศครับทำให้ฝุ่นจับตัวกันเป็นก้อน เพื่อที่สะดวกต่อการนำไปทิ้ง และแถมยังไม่ทำให้เกิดการฟุ้งกระจายครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ runtime ได้ถึง 50 นาที ส่วนโหมดเทอร์โบได้ถึง 22 นาทีครับ ให้ทายครับทุกคน เครื่องดูดฝุ่นแบบนี้และเทคโนโลยีทุกอย่างที่ก้าวล้ำได้ขนาดนี้ กวาดถูได้ในครั้งเดียวขนาดนี้จะราคาเท่าไหร่ครับ ไม่ต้องเดาครับทุกคน ในราคาเพียง 13,990 บาทเท่านั้นครับ กับเครื่องตัวนี้ครับ เครื่องดูดฝุ่นของ Philips SpeedPro ครับ Aqua รุ่น FC6728 ครับ ยังไงก็ทำให้ห้องของผมอ่ะได้สะอาดได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ประหยัดเวลามากๆเลย ต้องขอบคุณทาง Philips มากๆครับ แล้วก็ไปดูภาพกันครับว่าภาพ before กับ after ของห้องของผม ก่อนทำความสะอาดและหลังทำความสะอาดจะแตกต่างกันแค่ไหน พร้อมกับไป room tour ในมุมต่างๆของห้องของผมกันได้เลยครับ เอาเป็นว่าผมสรุปให้นะทุกคน เจ้าเครื่องนี้มันสะอาดเสถียรใช้ได้นานทำงานได้ไวครับ แล้วก็สามารถทั้งกวาดถูดูดครบจบในเครื่องเดียวเลย ถ้าทุกคนชื่นชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้ในเพจ Facebook อยากไปก็ไปครับ คลิปต่างๆทั้งหมดผมรวบรวมไว้ให้แล้วใน YouTube Channel ครับ อยากไปก็ไป WannaGo JustGo ครับ ยังไงก็ฝากไปกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ในทุกช่องทางของผมด้วยนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันในการเดินทางครั้งถัดไปครับ บ๊ายบาย